สวัสดีท่านผู้ชมเร็ว โอเค
สวัสดี
วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบแบบอะไรนะ เออลืมไม่เป็นไร อ่าวันนี้เราจะมาสอนเพื่อนเล่นแบบนี้กัน
อะไรก็ได้ ใช่
ก่อนอื่น เอออย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะหมาป่าเดียวดายอะนะ เขาไม่ค่อยดังอะเขาเขาเพิ่งสร้างช่องใหม่
ขอบคุณมาก
มาตอนแรกนายต้องกดเข้าร่วมการต่อสู้ก่อน
สวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยเจ้าของฟิว
อ้าว อ้าว
โอ้ฟักทองว้าว
อ้าวหาย
อยู่ไหน
อยู่ตรงจุดเกิดนี่แหละ
นายกดเข้าร่วมการต่อสู้ยัง
เอ้ยอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นนะ
ก็นายก็เดินไปสิ เออ
เราได้สามสิบ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เนี่ยได้สามสิบ
เอ้ยนายออกก่อนอย่าเพิ่งนายกดเข้าร่วมการต่อสู้
เฮ้ยนายอ่ะ
โอ้ เจอเจอแจ็คอีกแล้วแจ็คแจ็คเคยเจอ
แจ็คแป๊บโฮมาเดแจ็คแป๊บ
ไป เอ้ยเอ้ยฉันมาแล้วฉันมาช่วยแล้ว ฉันมาช่วยแล้ว เย
อ้ออ้อ้อ้ออ้อ
ฉันจัดการมันได้ อ้าวฉันฆ่านายเหรอ
ใช่
นี่นะตี้ฉันจะล้างแค้นให้นาย
เรารอฉัน
มาดิ
ไป
โดนโดน
สวย
โอ้ย
ไป ไป
เอา
มานี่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 ไปกัน มานี่
เอ้ยนายอยู่ไหนนายอยู่ไหน
อ้าช่วยด้วย
อยู่ไหน
ช่วยด้วยอยู่ตรงเนี้ย
แก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงฉันกำลังไป
หมุนหมุนหมุนตัวหมุนตัว
สู้มัน นี่ฉันฉันช่วยนายแล้วฉันมาช่วยนาย สวย มันหยิบ
เออ
นายอย่าลืมหยิบกล่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่มันเป็นอะไรเอ่ยด้วยนะมันจะ drop ของ
ไหน
มันจะสุ่ม drop ของอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่กระโดดท่านี้ เอ้ย
มาเดี๋ยวเราล้างแค้นให้
มันมีอะไรที่ซื้อได้บ้างนะ อันนี้
อ๊ะ
อยู่ซื้อเลย
อ๊ะ โอ้จะตาย
ฉันรู้สึก
อ๊ะ
ฉันอยากแค่
อ๊ะ
ฉันขอ
ว้า อ้า
ที่ดูส้วมที่ดูส้วมที่ดูส้วม
จ้า เอ้ยดบเอ้ยเราได้ฟักเราได้ฟักทอง
เหรอ
เออ ว้าโอ้กระเด็นเลย
อ๋อได้ตายเหรอ
ใช่เรามันดับฟักทอง
อ๋ออันนั้นมันอาวุธอ่ะ
มาเด็ก
ฉันจะเล็กแค้นให้เลย
อุ้ยมันคือระเบิด
ที่ดูส้วมที่ดูส้วมที่ดูส้วมโดนโดนที่ดูส้วม โดนที่ดูส้วมไปซะ
หมุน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 ตัวหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
โดน อ่าโดนแคล
เออเออ
โอ้ย ที่ดูส้วมที่ดูส้วมที่ดูส้วมโดน เอ้ยมาเร็วเร็วเร็วรีบมารีบมา ส้วม โอ้ย
เย้เราชนะ
เย้สู้มันได้แล้วโอ้
เราใช้ฟักทองไปรัวๆมันกระเด็นเลยอ่ะ
โอ้จริงเหรอ
อุ้ย โดนัท
สนุกไหม
เราเจอโดนัทเออโอ้โหกินทีเดียวเลยเลยเอ้ยมันกลับมาล้างแค้น
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้วันนี้สิเจ้าแจ็ค
ไอ้บักฆ่าเราเกือบ
เย้ เย้เย้
เราเกือบตายนะ puth
เหรอ
เออเกือบตายอะ
นั่นนายเหรอ
เกือบเกือบลงบ่อแบ็กมา เออ
เอ้ยโยนไม่โดนใครเลยฉันหอไฟก่อนนะเดี๋ยวมา
เออเออ
แป๊บนึงไปเปลี่ยนอาวุธแป๊บ ฉันรู้
เอ้ยอาเจ็ด โอ้ไม่อยู่เอ้ย
ฉันว่าฉันมาใช้สายฟ้าดีกว่า
อู้อู้อู้ อ้า
โอ้ได้เหรียญตั้งยี่สิบ
มาดิเอ้ยเราได้สายฟ้าคืออะไรอ่ะ
หาไหนอ่ะ
เราได้สายฟ้าเป็นรูปสายฟ้า
นายโดนสายฟ้าเหรอเป็นไงอ่ะขอดูหน่อย
ไม่รู้ว่าเราใช้ไปแล้วเอ้ยเราชนะ อ้าวแล้วแล้วเราก็ตาย
โดนโดนโดนสายฟ้าช็อต
เออเราได้แบบนั้นแหละสายฟ้า
โอ้ยอันนั้นมันไม่ใช่อันนั้นมันโดนไฟช็อต
เอ้ย นี่เราอัดคลิปพอแล้วนะ
ไม่เป็นไรอันนี้มันคลิปยาว
อุ้ยเจอของ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ว้าว
ว้าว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 เฮ้ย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 ว้าวว้าวว้าว
มานี่สิ
โอ้ใครมันมายุ่ง
มานี่
โดนช็อตไปสม
สิ
สมน้ำหน้า เออ
เออ
มาตีเหรอจะมาตีเหรอ พักก่อน ช่วย
เออ อ้า
อย่าแจ็ค
เฮ้ยเราเราเราเก็บเหรียญดีกว่า มีเหรียญให้เก็บด้วย และได้เหรียญยี่สิบ เออ เออ อ่า เอ้ยมันอยากซ่ากับเราอ่ะมันนี่มันอยากซ่ากับเราอ่ะเอ้ยใครใครปล่อย
โดน
skill แต่แล้วว่า
โอ้โดนลุมกระตืบ โดนลุม
โอ้โอ้
ช่วยด้วย
ตาย
ช่วยคอยด้วยคอยโดนลุม
เราขอเลิกก่อนได้ไหม
ฮะ
เราขอเลิกอะ เล่นเล่นแบบไม่ไม่ถ่ายคลิปอะ สนุกกว่าเยอะ
โอเค
เราก็ว่าอยู่เราก็ว่า